ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาในกีฬาพาราลิมปิกเกมในครั้งนี้ วันนี้มีแฟนกีฬาเข้ามาชมการแข่งขันที่โอลิมปิกสเตเดียมเกือบเต็มความจุสนามเพื่อชมการแข่งขันกีฬาในวันแรก เริ่มด้วยกีฬา wheelchair racing ลงแข่งรอบแรกระยะ 5,000 เมตร ประวัติวโหลัมเข้ามาเป็นที่ 3 ในเวลา 10.56 วินาทีผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ มาต่อกันที่เทเบิลเทนนิสเป็นการชิงชัยในรอบแรก แข่งพบกันหมดในสายยุทธนางามสง่าลงแข่งประเภทชายเดี่ยวรอบแรกนัดแรกพบกับวิลเลียมไบเล่มือ 3 ของโลกจากสหราชอาณาจักรเจ้าถิ่นเอาชนะยุทธนาไป 3-0 เซต 11-9 11-7 11-2 ต่อที่ยกน้ำหนัก ไทยส่งชูชาติเจริญสุขในรุ่น 52 กิโลกรัม และณรงค์รุ่น 56 กิโลกรัมผลปรากฏว่าพลาดเหรียญไปทั้งคู่ ปืนยาวอารมณ์ท่ายืน 10 เมตรชายซึ่งไทยมีพีรพงษ์บึงโบกเข้าแข่งเพียงคนเดียวปรากฏว่าทำได้แค่ที่ 16 โดยทำได้ 580 คะแนนไม่ผ่านรอบคัดเลือก ส่วนผลการแข่งขันอื่นๆสามารถติดตามได้ในทุกช่วงข่าวทีสปอร์ต เอกชัยพวงทองทีมข่าวทีสปอร์ตรายงานจากกรุง London ประเทศอังกฤษ